หนังสืออีบุ๊กชุด ยี่สิบห้า ศาสดาสำหรับเด็ก มาสนุกกับการอ่านและการเรียนรู้เรื่องราวของ ยี่สิบห้า ศาสดาผ่านหนังสืออีบุ๊กสุดน่ารัก เนื้อเรื่องสั้นๆ ที่อ่านง่าย พร้อมภาพประกอบอย่างสวยงาม ช่วยเสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆ เพลิดเพลินได้ไม่รู้จบ อีบุ๊กชุดนี้ไม่เพียงแต่จะให้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ แต่ยังสอนเรื่องความศรัทธา ความกล้าหาญและความเมตตาให้กับเด็กๆ อย่างอ่อนโยน หนังสือชุดนี้เป็นรูปแบบอีบุ๊กที่ง่ายต่อการพกพา อ่านที่ไหนก็ได้ อ่านได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยอุปกรณ์สื่อทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ หรือแท็บเล็ต หรือจะปริ้นออกมาเป็นเล่มหนังสือก็ได้ เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการเสริมการเรียนรู้ให้กับลูกๆ อย่างสะดวกสบาย ให้ลูกๆของคุณเริ่มต้นการเรียนรู้ชีวิตท่านนบีผ่านหนังสืออีบุ๊กนี้ แล้วดูการเติบโตในความรู้และคุณธรรมของพวกเขาไปพร้อมๆกัน หนังสืออีบุ๊กชุดนี้มีทั้งหมด สิบ เล่ม รวมประวัติศาสดาทั้ง ยี่สิบห้า ท่านเป็นลำดับขั้นตอน ซึ่งคุณจะได้รับทั้งลิงก์อีบุ๊กสำหรับดูออนไลน์ และไฟล์ พี ดี เอฟ ที่สามารถปริ้นออกมาเป็นหนังสืออ่านกี่เล่มก็ได้ตามที่ต้องการ ไม่เพียงแค่นั้น เรายังแถมฟรีหนังสือคำศัพท์อีบุ๊กหมวดหมู่ต่างๆ ภาษาอาหรับ อังกฤษ และไทย ที่รวบรวมคำศัพท์ไว้มากกว่า สองพัน คำ พร้อมภาพประกอบอย่างสวยงามอีกด้วยค่ะ พิเศษโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้ คุณจะได้รับทั้งหนังสืออีบุ๊กประวัติ ยี่สิบห้า ศาสดาถึง สิบ เล่ม และหนังสือคำศัพท์อีบุ๊กอีก หนึ่ง เล่ม ในราคาเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจรีบทักมาก่อนหมดโปรโมชั่นนี้นะคะ